คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็สวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับผม กดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับผม มาดูใบแรกนะครับผม ของชายครูนะครับ งวดที่แล้วนะครับให้เข้านะครับตรงๆนะครับผม40นะครับ04นะครับผม เข้าตรงๆนะครับงวดที่แล้ว มาดูงวดนี้สูตรนะครับผม สูตรได้560นะครับ แล้วก็ได้16นะครับ ติดตามต่อนะครับงวดนี้16พฤศจิกายนนะครับผม63นะครับ ได้3ตัวบนนะครับผม560นะครับ แล้วก็2ตัวบนล่างนะครับ16นะครับผม มาดูอีกใบนะครับผม ชุดล่างนะครับ ของย่าโมออกศึกนะครับผมเข้าทุกงวดนะครับผม งวดที่แล้วก็เข้านะครับ0นะครับผม ออกล่าง40นะครับเข้า0นะครับ งวดนี้ได้นะครับผม ได้5นะครับ9นะครับ4นะครับแล้วก็7นะครับผม มาดูอีกใบนะครับผมสูตรบนล่างนะครับผม งวดที่แล้วก็เข้านะครับเข้าตรงๆด้วยนะครับผม40นะครับผม เข้าบนล่างเลยครับ4004นะครับเข้านะครับ มาดูงวดนี้นะครับผมให้2ตัวบนล่างนะครับผม21นะครับ23นะครับ43นะครับ45นะครับ47นะครับ42นะครับ63นะครับแล้วก็25นะครับ อาจารย์ให้3ตัวบนมาด้วยนะครับผม741นะครับผมแล้วก็374นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับ มาดูอีกใบนะครับผม สูตรนี้ก็เข้าทุกงวดนะครับผม งวดที่แล้วก็เข้านะครับ4004นะครับผม งวดก่อนนั้นก็เข้า8338นะครับเข้าล่างนะครับ มางวดนี้นะครับผม ได้2ตัวบนล่างมานะครับผม23นะครับ24 27นะครับ34 36 37นะครับ41 45 49นะครับ71 74แล้วก็75นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับ มาดูอีกใบนะครับผมสูตรล่างนะครับผม งวดที่แล้วก็เข้านะครับ หวยออกล่าง40นะครับ เข้าตัวกลับนะครับ04นะครับผม มาดูงวดนี้นะครับผม SKE นะครับผมงวดนี้นะครับ ให้19นะครับ18นะครับผม16นะครับ15นะครับ29นะครับ28นะครับ26แล้วก็25นะครับ แล้วก็39 38 36แล้วก็35นะครับผม งวดนี้นะครับเก็บไว้เป็นแนวทางนะครับผม ของ อาจารย์นะครับผมแอด KE นะครับผมแอดกี้นะครับ มาดูอีกใบนะครับผมงวดที่แล้วก็เข้าตรงๆนะครับ40นะครับของบอกลาภนะครับผม มางวดนี้บอกลาภให้เด่น2นะครับผม3แล้วก็7นะครับผม ให้3ตัวบนมา2 3 7นะครับ3 7 4นะครับ7 4 1นะครับ แล้วก็4 1 9นะครับผมให้2ตัวบนล่างมานะครับ2 3นะครับ2 4นะครับ27นะครับ34นะครับ36นะครับ37นะครับ71นะครับ74นะครับ75นะครับ41 45แล้วก็49นะครับ บอกลาภก็เข้าเกือบทุกงวดนะครับผม มาดูอีกใบครับผมของเจ้าพ่อปากแดงนะครับผมงวดที่แล้วก็เข้านะครับ เข้าบน2ตัวบนตรงๆนะครับผม04นะครับผม มางวดนี้นะครับเจ้าพ่อปากแดงให้เด่น4นะครับรอง1นะครับผมให้3ตัวบนมานะครับผม943นะครับผม แล้วให้2ตัวบนล่างมานะครับผม42 43นะครับ47นะครับ49นะครับแล้วก็12 13 17 19นะครับผม มาดูอีกใบครับผม ของอาจารย์หนูผีพเนจรนะครับผม หรือสังทองตัวดำนะครับ งวดนี้ให้3ตัวบนมานะครับผม ให้เด่นบน9นะครับผมให้3ตัวบนมา691นะครับ แล้วก็791นะครับให้2ตัวบนมานะครับผม91นะครับ ให้2ตัวล่างมานะครับผมให้เด่น9นะครับผมแล้วก็ให้2ตัวล่างมา29แล้วก็49นะครับ มาดูอีกใบนะครับผม สูตร2ตัวบนล่างนะครับสูตรนี้ก็เข้าทุกงวดนะครับผมงวดที่แล้วนะครับก็เข้า40ตรงๆนะครับผม มางวดนี้นะครับผมได้23นะครับ24นะครับ27นะครับ34นะครับ36 37นะครับ41นะครับ45 49นะครับ71 74แล้วก็75นะครับผม ถ้าเลขเยอะก็หาตัวดับมาตัดออกนะครับผมจะได้ตัวนี้น้อยนะครับ มาดูอีกใบครับผมสูตรล่างตรงๆนะครับผม งวดที่แล้วนะครับผมเข้าตรงๆนะครับ40นะครับผม งวดก่อนก็เข้า38ตรงๆนะครับ มาดูงวดนี้นะครับผมให้เด่นล่างนะครับ1 3 6แล้วก็9นะครับผม ให้2ตัวล่างนะครับผม1 2นะครับ1 4นะครับ1 6นะครับ1 9นะครับแล้วก็1 0นะครับผม แล้วก็3 2 3 4 3 6 3 9 3 0นะครับ แล้วก็6 2 6 4 6 6 6 9แล้วก็60นะครับ แล้วก็92 94นะครับ96นะครับ99แล้วก็90นะครับงวดนี้2ตัวล่างตรงๆนะครับผม หาเลขดับมาตัดออกนะครับผม ก็จะได้เลขน้อยลงนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ